สวัสดีครับ นี่ผมกับ Minecraft แล้วก็ Add-on Animal มีสัตว์ใหม่ๆ อัปเดตเข้ามาใน Add-on ตัวนี้นะ ไปดูก่อนว่ารูปร่างหน้าตาอะไรนี่ครับ Animal นี่ครับ Animal Add-on ที่เข้ามาก็มีจิงโจ้ จิงโจ้ น่าเสียดายว่าขี่ไม่ได้แต่ให้มันนั่งได้อย่างเดียว ก็ฟลามิงโก้เทมไว้ละ อ้าว อยู่ไหน อย่าให้มันลุกได้เชียว อ่ะ พอคลิกให้นั่งแล้วดีเลย เดี๋ยวมันลงมา แป๊บนึงมันลงมาครับ รอ โอ้มีหลายสีให้เลือก ไบซัน ถามว่าทำไมต้องให้เจ้าพวกนี้นั่ง เพราะถ้าเราเดินมันจะเดินตามแม้กระทั่งเราเข้าไปในบ้าน มันก็จะตามเราไปไง นี่ตัวกินมดครับ สักครู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมันดีเลยเห็นนะ แต่ตัวเนี้ยแฮมสเตอร์เนี่ยไม่รู้ว่าเทมด้วยอะไรมันไม่ขึ้นในหนังสืออะครับ เนาะ ฮะ หมี หมีทะเลาะกับนกจนหมีตายตายตาย แล้วก็นี่เจ้านี่ เหมือนเป็นหมาในอะครับ แล้วก็คาเมเลออนเนี่ยมีหลายสี นี่คือสัตว์ใหม่หมดเลยนะ อันนี้อะไร cockroach เนี่ย มันชื่ออะไรวะ เนี่ย cockatoo cockatoo ตอนนี้ แต่ว่าสัตว์ตัวใหม่เนี่ยขี่ไม่ได้เสียดายไหม ถ้าขี่ไบซันได้นะ ผมได้เปรียบเทียบกับไบซันในอีก add-on หนึ่งนะ เป็น Farming เชื้อหน้าตาเหมือนกันยังไง อันนี้คือไบซันของ Animal อันนี้ไบซันของ Farming และเอออย่างหนึ่งที่ผมชอบนะตัวนี้เห็นป่ะ มันมีรูปให้เห็น ดูสิ เห็นป่ะ เนี่ย มีรูปให้เห็นว่าแต่ละตัวคือตัวอะไรบ้าง นี่คือไบซันของ Farming อันนี้ไบซันของ Animal มันมีสีนี้แหละ แต่ว่าจะไม่เข้มขนาดนี้ คาเมเลออน เดี๋ยวได้ขี่ไม่ได้แหมถ้าขี่ได้จะขี่จิงโจ้ให้ดู ตอนตัวเนี้ยมันสามารถขี่ได้เทมและขี่ได้ด้วย ขี่มันได้ และในบางทีมันก็จะช่วยเราโจมตีศัตรูได้ ผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน แม้ว่าเคยทำคลิปไปแล้วแหละ แต่ทุกคนอาจจะลืม ผมเรื่องหมู หมูต้องใช้เยอะที่ผมชอบก็คือ แน่นอนบางตัวเนี่ย เวลาเราเสกสัตว์บางตัวมันมีแค่สีเดียวใช่ป่ะ แต่เนี้ยมีสองสี โอ้ย แล้วเวลาเราฆ่ามันน่ะ มันจะ drop ของให้เราด้วย มาอยู่นี่เนี่ย ต้องเทใหม่เลยดูสิ ไอ้พวกบ้า ปล่อยไว้ไม่ได้ แมงการู แคนการู แครอทใช่ป่ะ แครอท นะ นี่ ผมเอาตัวนี้ดีกว่า มานั่ง คือสัตว์บางตัวที่อย่างไอตัวเนี้ย พาไปดู ตัวเนี้ยถ้าเรายังไม่ได้เทมแล้วเราปล่อยมันฆ่าแน่ๆครับ ฆ่าสัตว์ตัวอื่นแน่นอน แต่ถ้าเราเทมแล้วมันจะไม่ฆ่า พาไปดูสัตว์น้ำเล็กน้อย สัตว์น้ำเองก็มีตัวใหม่ด้วย นี่ พยูน แล้วก็อันนี้คือสัตว์ตัวใหม่น่าจะเป็นพยูนนี่แหละ แล้วผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ผมเทไปตัวเนี้ย แคทฟิช ไหนละไอตัวเนี้ย ผมจำได้ว่าตอนที่คลิกอ่ะเหมือนจะเก็บของได้ด้วยนะ เหมือนปลาอมไข่ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว เนี่ยเสียดาย สัตว์ตัวใหม่ขึ้นขี่ไม่ได้แต่จับเทมได้ งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะช่วยเราโจมตีหรือเปล่านะ มา มันก็เดินช้าแบบนี้แหละ ช้าจริง เสร็จแล้วนะ มาตัวหนึ่ง ทดสอบกันดีกว่า คีเปอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมากับแอดออนอีกตัวหนึ่งครับ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเป็นหมดแป๊บหนึ่งครับ ช่วยเหลือชีวิตเจ้านี่ก่อน ต่อให้ให้ปลาไปมันก็ ไม่นั่นแล้วต้องใช้วิธีนี้ครับ ต้องเปลี่ยนตัวแล้วแหละ ลืมไปว่า creeper ระเบิดได้ นะ ทำไม โจมตีป่ะ เพราะเมื่อกี้ยังโจมตีอยู่เลยตอนทดสอบเมื่อกี้เนี่ย เจอกับ ตัวยิงธนู อ๋อมันมีไอ้นี่กวนอยู่ มันก็เลยไม่สนใจ บ้าจริง ไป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  มันไปสนใจนกอยู่ บ้าเอ้ย แต่จริงๆมันช่วยเราโจมตีจริงๆนะ เมื่อกี้เนี้ยตอนที่ทดสอบอะไปเจอกับไอ้ monster ยิงธนูน้ำแข็งอะ ไม่ใช่ skeleton นะแต่อีกตัวหนึ่ง มันก็โจมตีให้นะคือถ้าเราไปโจมตีหรือว่าเราถูก monster โจมตีอะ ทำอะไรเนี่ย มาอยู่แถวนี้ดีกว่าน่าจะปลอดภัย จริงเราขี่แรดขี่ช้างได้ด้วยนะฮิปโปฮิปโปขี่เต่า เออเต่านี่ดีนะถ้าเราจับเต่าไว้อะฮะ บังคับง่ายกว่าเรืออีก <laughs> เพราะว่าเรานั่งเต่าข้ามน้ำได้ เป็นไงบ้างครับ แน่จริงโจนาง ถ้าชอบก็โหลดมาเล่นได้ครับไม่แพงด้วย ขี่ได้เทมได้ ผมอยากจะ บอกว่าอัปเดตหน้า อาจจะทำให้เราขี่พวกนี้ได้นะคิดดูถ้าเราขี่จิงโจ้ได้จะเป็นยังไง สำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ